โอ้ โอ้ตกใจ
ลุกขึ้นมาขี้เกียจแพ้นี่นะ มา เฮ้ โอ้ยยืดดูสิขี้เกียจ
อ่า
มาแล้ว
เก่งตรงนั้นจะนักนั่นตรงจับ
ไปทางขวามืออีก
ขวา จับเป็นก็
โอ้โหมีเสียงด้วย
นี่นั่น
พัทยา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้หญิงจะพามาเที่ยวหาน้องช้างที่กำลังเกิดใหม่นะคะ ชื่อน้องมีบุญนะคะ ติดตามทาง YouTube ของน้องมา ก็เลยอยากมาหาน้องพอดีหนูมาต่างจังหวัดด้วยก็เลยแวะมาหาค่ะ มาแล้วค่ะพามาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ไม่เคยมาเลย ตรงนู้นแน่นอนเลยพ่อ หรือเข้าไปตรงนี้เหรอ เข้าไปตรงนี้เหรอไม่เคยมาเหมือนกันนะคะ พี่หม่ำนะคะ โทรถามเข้ามาแล้วก็เลยมา ตรงนู้นมันตรงนู้นเลย เห็นแล้วเห็นแล้วน้องมีบุญนะคะถึงตรงนู้นตรงนู้น โอ้ โหมีช้างหลายเชือกมากๆเลยนะคะ แต่ว่าคนสุรินทร์บ้านเรามาอยู่ที่นี่กันเยอะ เขาตกงานหรือเปล่าเขาไม่ยอมไม่เปิดปังเนี่ยพ่ออย่าอยู่ใกล้ช้างนะเด้อนั่นน่ะ วันนี้เรามาบุกถึงปางช้างชลบุรีเลย นี่ไงพ่อนั่นไงนั่นไง ดูดูดู เข้าตรงไหนฮะ ตรงนี้ไม่ต้องเข้าเหรอ นั่นไงแอบนอนอยู่ เจ้าของเขาชื่อพี่หม่ำอ่ะเขาอยู่บ้านแถวๆบ้านอะไรวะนี่ บ้านตาทิพย์เขากำลังซูซับมากอ่ะ นี่ค่ะ มาถึงแล้วค่ะ ในเจ้าของถ้าเราเข้าไปจะไม่มีเจ้าของแม่ช้างมันจะดุไหม เจ้าของกุณาฮะ FC จะบอย พี่มาม นากุยฮะ นี่ไง นากุยกูบานานะฮะ อุ้ยหลับสบายเลย <laughs> หลับสบายเลยจ้า สวัสดีค่ะคุณแม่ทำไมอ้วนจังเลยคะ มาเยี่ยมน้องนะคะ นะคะ นะ ไหนลุกให้เดินให้ดูหน่อยแค่คนเก่งโอ้สวัสดีค่ะที่โทรมา อยากมาดูน้อง ให้กุยโสหมูสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าโอ้มูจะกูแน่บ่แน่ โอ้ไม่เคยรอบดุ้งเลยบ่เนี่ยฮะ ไปเชือกอยู่นี่แล้วก็นาบึนเบอร์ปางเถอะ ปิดบ่แล้วในตกงานบ่แต่ไปอ้อยไม่ได้พากลับบ้านเหรอ ก็อยู่นี่เลย อ๋อ
อยู่ตาม คืออยู่บ้านก็ไม่มีอาหารการกินเพียงพอ
อืม ก็คือตอนนี้เขาตกงานอยู่เหมือนกันแต่ก็อยู่ที่นี่ได้อย่างนี้ใช่ไหม อ๋อน้ำนมอ่ะ ออกแล้วเนาะ ออกไม่มากออกน้อยๆแม่ต้องกินกล้วยเยอะๆหรือเปล่า ไหนพ่อเขาตัวงายใหญ่น่ะเหรอคะ พี่พ่อเขาตัวงาเหรองายใหญ่นี่ใช่ไหม โอ้ โหร่มรื่นมากมากๆนะคะที่นี่ มีแต่สวนยางเต็มไปหมดเลยค่ะ แม่เหมย
แม่เมยแม่เมย
แม่เหมยแม่เหมย FC แม่เหมยเยอะนะ โห
แม่เขาเหมือนจะนิ่งดีเนาะครับผม
แม่เขาตาหวานด้วยนะ หูกลางด้วยนะยืนฟังว่าเอ๊ะใครพูดอยู่ฮึฉันไม่เคยเห็น คนนี้คือใครเนาะนี่ฮึ เฮ้ย แม่เหมยอ้วนตู้ๆเลยค่ะ ลูกก็หาเมมเมมกินเหรอ อ๋อลูกหานมนมกินน่ารักจังเลย
โอ้ดูจะโยนตัวด้วย
ตุ๊บ
อ้าว
อ๋อนอนเลยจ้า
หลับหลับหลับไปแล้ว
นอนเลยดอง แม่หนูไม่นอนหนูไปนอนตรงนั้นไม่กลัวแม่เหยียบบ่ลูกฮะ หนูไม่กลัวแม่เหยียบหรอคนเก่ง ในนาติงวอมันก็ฮะ
ต้องมองคนติดตามได้เลยมันแล้วเนาะ
บ้าพานิงบ้าพานิงนั่งวัวบนมือไซ อ่า โอ้ดูสิดูสิดูสิเขาไม่กลัวแม่เขาเหยียบเลย <laughs> ทำไมน่ารักจังเลยขอกลับบ้านได้ไหม <laughs> เออ โอ้ ไหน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 เดินเที่ยวหน่อยเร็วคนเก่งเร็วเดินให้ดูหน่อยเร็ว อ๋อ ลุกมาลุกมาเดินเที่ยวให้ดูหน่อยค่ะ นอนจ้า
ก็ถ่ายเนาะ เดิน
แดงแดงไว้ใจได้กะ ตู้น่าจะบิ๊กนังแม่นาวฮะเนาะ เราบิ๊กแง่ชื่อ <laughs> น่ารัก มันยังไม่รู้ภาษายังไม่รู้เรื่อง น้องใบบุญ นอนหลับสบายเลยนะ นอนหลับสบายเลยนะคะ คุณพ่อเขาอยู่ข้างหลังนะคะตัวนั้นแหละค่ะเชือกนั้นแหละค่ะคุณพ่อเขาคุณพ่อชื่ออะไรคะ คุณพ่อคุณช้างโอ้คุณช้างคุณพ่อคุณช้างนะคะคุณแผนจะอยู่ข้างๆนะคะ
ใช่มัม
<laughs> ไฟมัมเหรอ
ใช่ใช่มัมเจ้าของช่องเลย
หนูมองโอ้คนจะมองมุมมาไป
ใช่มัม
แล้วช้างก็ชื่อมัม
ช้างชื่อมัมแต่จะให้มังกี้
อ๋อ
กี้กับพายมัม
อ๋อพายมัมก็คือช้างก็ชื่อมัม แล้วให้เยียยาบอกเหรอพี่มัมใช่ไหม
กี้
โอ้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 เหยียบ
เขารู้อยู่เหมือนกัน
เขารู้ป่ะ
ยานของแม่เขา
โอ้โอ้โดนเหยียบแล้วโดนเหยียบแล้วโดนเหยียบขาแล้วโดนเหยียบขาแล้วตื่นแล้ว แม่เอ้ยเหยียบลูกแล้วจ้า สะดุ้งตื่นสะดุ้งตื่น ตาโตเลยจ้าโดนเหยียบ เดินเที่ยวให้ดูหน่อยค่ะเร็วเร็ว หลับจ้ะ ขอหลับต่อนะ ดูน้องบิงเงี้ยแล้วเฮ้ย โอ้หลับเอาไปเนาะ
3 ปี 2 ปีแล้ว
แสดงว่าแม่เหมยเนี่ยเขาคลอดลูกมาหลายเชือกแล้วเนาะ สามเหรอ
อยู่กับเจ้าของเขาอยู่
ลุกเล่นนะลูก ลุก
เออเออ
ลุกขึ้น มาขี้เกียจแพ้นี่นะ
เอ้ย
มาแล้ว
เออ
มา เอ้ โอ้ยยืดดูสิ้ขี้เกียจจังเลย
โอ เขายืดตัวเขายืดตัว เขายืดตัวเขายืดตัวเขายืดตัว
มามา มาแล้ว
เขายืดตัว
มา
แม่น่ะทางเด้อเนาะ
แม่น้องห่วงเธอได้
เออแม่น้องห่วง
จ้ะ
มันทางดอก
มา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 เดินมา
<laughs>
มามาแล้วมา
แม่เราทางเด้อเนาะ
มาแล้ว
แม่ยังห่วงนะคะ
มามา
ท้องใหญ่มาก
ใช่
มา หาเล่นนะ โอ้
ไหนไหน
เดินดีๆเดินดีๆ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องใบบุญนะคะ
พาแล้วพาแล้วโดย
ขอจับหน่อยค่ะโอ้โหเดินค่อยๆเดินนะลูกนะ
นี่
ไหนนะไหนน้องใบบุญโอ้โห
ไอ้ไปแล้วทำไม
โอ้ยยังเดินไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่นะคะ
กลัว
<laughs>
เดินยังลากขาอยู่ ยังลากขาอยู่
เดินยังลากขาอยู่ โอ้น่ารักน่ารัก
ตัวใหญ่มากเลยเนี่ย
น่ารักมากๆเลยขอให้มี FC เยอะๆนะ เมมบอกเมมนมบอกโอ้กินนมก่อน กินนมก่อนนะคะหนูกินนมก่อนนะคะโอ้หิวนมหิวนม น้องใบบุญอายุได้3 วันนะคะวันนี้หญิงมาได้ตอนอายุน้อง3 วันค่ะวันนี้แวะมาเที่ยวหาน้องใบบุญนะคะ เป็นคนบ้านเดียวกันกับหญิงเองเจ้าของเขาเป็นหมู่บ้านเดียวกันนะคะ อร่อยไหมลูก ถ้าดูดนมนะคะเนี่ย
กระดุนนมแล้ว
น่ารัก ต้องกินนมเยอะๆนะจะได้อ้วนๆตอนนี้ยังผอมๆอยู่เลยนี่
เพิ่ง 3 วันเนาะ
นาย 3 วันเนาะ
มันยังเด็ก
โอ้ดู
เวลาอีกประมาณสักเดือน2 เดือนดูสิมาเนี่ยโอ้คนละเรื่องเลย
แม่
จำมั่ม
มองไทยออนน่ะละ ตอนให้ไปหันมุจีป่ะ ถ้าตอนนั้นดูแล้วจบจบจบ บนน่ะดูละวันโน่ดูละ
แก่งตอนแรกจะนักนั่นตรงจับแก้วจับ
ไปทางขวามืออีก
ฟ้า
ไหนทางไหน
จำเป็นเลยก็
มีเสียงด้วย
กินแล้วนมไหลแล้ว
เอาอีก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 
กินแล้วแล้ว กินแล้วแล้ว
เอ้ยมัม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  แซ่บแซ่บ
ดูมือเขาน่ารักน่ารักนะมือเขาเล็กๆ
ละอิ่มแล้วล่ะ ไปอีก เมยหันไปโน่นเมย
เอาตรงปากด้วยหนู
เก่งมาก น้ำนมออกเยอะๆเด้อลูกเด้อให้แม่ น้ำนมออกเยอะๆ
นี่ ออกเลย เมยนี่ เอาดื่มยังไงทีนี้มาทางนี้
พอแล้วเนาะ บิไรบิมาเนาะ
เฮ้
เชื่อง
แม่เขาใจดีมากเลยนะนี่
ใจดี ดูตัวดูแล้วเขาเป็นคนใจดีเลย
ใจดีแม่เขาไม่ได้ทำอะไร ก็ไปให้เซียน
โอ้
กลัวรถอ่ะกลัวรถอ่ะ
โอ้ตกใจหมดเลย
กลัวรถ
บ่
ตกรถ
ไอ้ตัวเล็กมันได้ยินเสียงรถ นี่
ตัวเล็ก แม่ก็ตกใจ
แม่ตกใจเขาก็ออก
ห่วงก่อน
ห่วงก่อน มาแอร์ก่อนนะเจ้า คู่ไหนอ้อมอก
ลูกร้องไม่ได้
แล้วลูกร้องเสียงดังมากเลยเมื่อกี้
เสียงดัง ร้องบ่อยอยู่
โอ้โห หานมเหรอ
ไม่มีเลย
<laughs>
แม่ก็จะ
หานมดูดหานมดูดนะคะ
หาไม่กิน อ่ะกิน เอาไหม
ดูดนมเก่งนะคะเนี่ยน้องใบบุญนะคะ แม่เหมยก็ยืนนิ่งมากๆเลยให้น้องดูด ดูดเอาจุ๊บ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  ให้หนูแข็งแรงแข็งแรงเร็วๆนะลูกนะ แม่แม่ FC เขา เห็นหนูแข็งแรงเขาก็ดีใจ โตเร็วด้วยช้างอ่ะ ค่ะก็หญิงก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะวันนี้มาเยี่ยมน้อง ดอกน้องเหมยนะคะกับน้องใบบุญนะคะดีใจมากๆนะคะก็ขอบพระคุณมากๆที่พี่ๆทุกคนนะคะติดตามชมแล้วก็ มีคอมเมนต์ดีๆให้นะคะหญิงขอบพระคุณมากนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ